สวัสดีคร
ครัับ
บ ครับมื้อนี้เฮามาอยู่ที่ นะครับแปลงนะครับโคกหนองนาของคุณนราวิทย์นะครับศรีราชัย มื้อนี้เฮาอยู่ที่บ้านสายตะคองนะครับตำบลผือใหญ่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษ นะครับมื้อนี้เฮาพาไปเบิ่งนะครับพื้นที่ต้นแบบอีกพื้นที่หนึ่งของอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณเฮานะครับว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดแหน่มีความเป็นไปเป็นมาจั่งใดเพิ่นคือได้เข้าร่วมโครงการ นะครับแล้วเข้าร่วมโครงการแล้ว เพิ่นมีหยังเกิดขึ้นกับเพิ่นแหน่นะครับมีเสียงสะท้อนหรือว่ามี แบบใดสิ่งใดที่พี่น้องเรา นะครับต้องการหรือว่าอยากเฮ็ดนำหรือว่ามีเสียงสะท้อนแบบใดเดี๋ยวไปฟังแล้วก็สิพาไปเบิ่งสิ่งที่เพิ่นเฮ็ดในแปลงนี้นะครับเชิญครับ
สวัสดีครับ ผมกับนายนาราวิทย์ศรีราชัยครับ เป็นผู้เลื่อนต้นแบบ ของอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณครับ พื้นที่นี้กับพื้นที่ตั้งอยู่บ้านสายตะคองหมู่6ตำบลผือใหญ่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณครับ
ที่มาถามเพิ่นเบิ่งนะครับว่าเป็นหยัง นะครับ คือตัดสินใจเข้าร่วมโครงการนี้นะครับโครงการโคกหนองนาเฮานี่นะครับคิดจั่งใด นะครับหรือว่า ตอนนั้นคิดหยังอยู่เป็นหยังคืออยากเข้าร่วมโครงการเฮานะครับมีจุดประสงค์อยากเฮ็ดจั่งใดแหน่ครับ
ครับสำหรับโครงการนี้ครับก็ได้ยินมาผ่านเฟซผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆ ว่ารับสมัครโครงการโคกหนองนา กะเจ้าของเนี่ยเรียนมาทางด้านเกษตรจบทางพืชศาสตร์มาก็มีความสนใจอยากเฮ็ดเกษตร อยากมาพัฒนาพื้นที่เจ้าของ อยากมาพัฒนา ชุมชนเจ้าของก็เลยว่าเป็นโครงการที่ดีก็เลย ไปสมัครเบิ่งอยู่อำเภอ ก็ได้คำแนะนำจากหัวหน้าทางพัฒนาชุมชนมันก็แนะนำมาว่าให้ไปสมัครเบิ่ง ก็เลยไปถามว่า สมัครแล้วต้องเฮ็ดจั่งใดแหน่ต้องเอาอิหยังแหน่ ก็ว่าหั้นก็เอาเอกสารโฉนดมาก็สิมีไปอบรม5มื้อ ก็เลยตัดสินใจสมัครแล้วก็ส่งเอกสารนี่ก็ได้ไปอบรมก็ได้รับความรู้มาทีนี้ก็ รอให้เพิ่นมาขุดหนองให้ก็รอโดนก็เพื่อเพิ่นสิมาก็ว่าจักสิได้บ่ได้ ก็เลยรอไปเรื่อยๆก็จนเพิ่นได้มาขุดให้ครับ ก็ได้หนองมาพื้นที่ที่สมัครนี่ก็3ไร่ ก็เพิ่นก็ว่าสิสนับสนุนพันธุ์ไม้มาให้นำ ก็รอก็จนได้พันธุ์ไม้มาปลูกแล้วก็ ของเจ้าของก็หามานำแหน่ ส่วนมากที่ปลูก ในพื้นที่3ไร่เนี่ยก็จะเป็นกล้วย กล้วยไข่กล้วยน้ำว้ากล้วยหอม แล้วก็ไม้ผลก็จะเป็นพวก บักม่วง มังคุดพุทราประมาณนี้แหละครับเป็นพืชที่เศรษฐกิจที่ ในประเทศไทยเรามีแล้วก็ สิมี ก็จะเฮ็ดน้ำหมักนำตามที่ไปอบรมมาเพิ่นก็จะเฮ็ดน้ำหมักตามหลักกสิกรรมธรรมชาติที่ไปอบรมมา ก็ได้เฮ็ดไว้เพื่อที่จะน้ำหมักที่เฮ็ดนี่ก็มาใช้ในพื้นที่เจ้าของ แล้วก็ ในหนองเรานี่ก็มันก็ขุดในช่วงฤดูฝนเนาะครับ ก็ได้น้ำมาพอดีก็เลยได้ ซื้อพันธุ์ปลามาปล่อย แล้วก็ส่วน หลายๆอย่างที่มีในแปลงเนี่ย ก็ เฮ็ดเจ้าของ ก็ สิมีหยังแหน่หลายปานใดก็สิเชิญท่านผู้ชมไปชมนำกันครับว่ามีหยังแหน่
ครับผมเชิญครับ
มาเลยครับ คือความต้นคั่วมีตะไคร้ มีโหระพา นี่ก็ได้เก็บ ไปให้ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่เรื่อยๆอยู่ครับ ก็คือได้ใช้ประโยชน์
สร้างรายได้ให้เรานำแหน่เนาะ
แม่นสร้างรายได้นำก็ได้แบ่งปันพี่น้องนำ
ค่ะ
แล้วก็ กล้วยนี่ก็เริ่มปลูกมาได้หลายเดือนแล้วครับก็นี่ล่ะก็เริ่มแตกพวก หลายคนถามว่าเป็นหยังคือปลูกหลายแท้
ค่ะ
ครับผม
ก็คือว่าเรามีพื้นที่หลายแล้วก็มีพันธุ์กล้วยนี่หลายก็เลยว่า
ครับ
ปลูกให้มันเต็มไปเลยให้เป็นป่าไปเลย
ไม่ตากล้วยไปเลย
แม่นปลูก แล้วก็มีถามว่าหลุมหนึ่งคือปลูกหลายต้นแท้
ค่ะ
ก็ยังคือว่าเรามีพันธุ์กล้วยน่ะหลาย
ค่ะ
ที่นี่ปลูกให้มันได้แบบ หลุมหนึ่งเนี่ยให้มันเกิดไปเลยบ่ต้องให้มันตายคือว่าให้มันช่วยเหลือกันอยู่หั่น
อ๋อ
แล้วก็ จะมี วันเขาแซมไปนำ ก็จะเป็นผลผลิตของป่าไปนำได้แล้วก็ ในสาหัสนี่ก็สิ มีผักบุ้งนี่อาจจะเป็นพืชอาหารของป่าได้เพราะว่าพอปล่อยนี่เป็นปลากินพืช แล้วก็ ไปทางผลนะครับที่พาไปเบิ่งน้ำหมักว่าเฮาหมักอิหยังแหน่
ครับผมเราไปเบิ่งน้ำหมักเนาะ นะครับตามที่เพิ่นได้ไปเรียนมาไปอบรมมา
แม่นก็ ดินนี่ก็ยังเป็นดินใหม่อยู่เพราะว่ามันเป็นดินปลูกขึ้นมาใหม่ก็ต้อง ปรับสภาพไปเรื่อยๆสิให้ต้นไม้งามเลยมันก็
ครับ
บ่แม่นก็เราก็เลยต้องหมักน้ำหมักเนี่ยเพื่อที่เอามาใส่ในพืช
หมักน้ำ ในพืช
ในแปลงของเราเพราะว่าหมักนี่มันก็ซอยได้หลายอย่าง บำรุงพืชบำรุงดินของเราก็ได้
ครับผม
สิมีหยังแหน่เราเหลือเราพามาเบิ่งครับ
ครับผม
เพิ่นเฮ็ดน้ำหมัก อิหยังแหน่มีรสอิหยังแหน่
น้ำหมักก็สิมีรสจืดก็ได้จากพวก หน่อกล้วยนี่แหละครับ
ค่ะ
น้ำหมักรสจืดซอยหยังก็ซอยเอาไปรดต้นพืชบำรุงดินทำให้ดินร่วนซุย
ค่ะ
บำรุงต้นพืชให้สวยให้งามให้
ค่ะ ค่ะ
ผลผลิต ดก ครับผมก็จะมีรส ขมรสเผ็ดร้อนก็สิมาทลายแมลง ที่มันมาในแป้งของเรา
ค่ะ
ครับผม
ขออนุญาตเปิดให้เบิ่งจักถังหนึ่งนะครับ
ได้ครับ ก็สิกินก็สิแห้งแน่นะครับ
บ่เป็นหยังค่ะ
อ่านี่คือหน้าตาน้ำหมักนะครับที่
นี่นะครับน้ำมันที่เรา หมักไว้เรื่อยๆเป็นเศษอาหารเศษหยังที่เราได้มาจากร้านอาหารแหน่จากครัวเรือนเราแหน่เราก็เอามาหมักบ่ต้องไปถิ้ม
หมักไว้
ค่ะ
มีเศษพืชเศษผัก ทีนี้ผู้เดินเฮาบ่ต้องไปทิ่ม เอามาใส่ไว้ในถังหมักเอากากน้ำตาลเอาเอียมใส่เพื่อจะเป็นอาหารของมันใส่ลงไปให้มันคักใช้เวลากะ นานที่สุดก็คืออย่างน้อยก็1 ปีที่จะมาใช้เป็นหัวเชื้อได้ต่อไป
โอเคค่ะอันนี้มัก
กี่เดือนแล้วเนาะค่ะ นี่ก็หลายปีแล้วครับเศษอาหารแม่ก็เฮ็ดมาเรื่อยๆพอมีเฮาก็ใส่ใส่ใส่ไปเรื่อยๆบ่ต้องไปถิ่มให้มันเป็นขยะเหม็นๆเน่ามาใส่ไว้ในถังหมัก
อ๋อหลายปีแล้วเนาะ จ้า
เอากากน้ำตาลใส่เพื่อที่เป็นอาหารของจุลินทรีย์
จุลินทรีย์
ได้แล้วก็ใส่ EM ไปด้วย ให้มันย่อยสลายเร็วๆ
ครับผม
ครับ
จำเรียนเขาจะไปเบิ้งข้าวปุ่นนะครับข้าวปุ่นเนาะ
นี่ก็เป็น บักอื้อหรือว่าฟักทองอ่ะที่ปลูกไว้รอบแป้งเลย
ค่ะ
ก็จะได้ขนาดกำลังเป็นผลผลิตกับหน่วยก็ดังแดงนี่แหละครับ
ครับผม ครับ
ให้บ่ไงปานใดดอก
อันนี้คือเราบ่ได้ใส่สารเคมีเนาะ
ตาม แม่นเป็นอินทรีย์ทั้งหมดไม่ได้ใส่สารเคมีใส่แต่จุลินทรีย์ที่เราหมักเองเอามาลด
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ครับผม เลยประมาณนี้เลย
ค่ะ
เป็นไม้ผลก็ งามอยู่ครับที่อันนี้ ต้นพืชที่เพิ่น สนับสนุนมากอ่ะถือว่า กำลังงามครับ
ค่ะ
กำลังดูแล ก็ได้มาหลายอยู่ครับก็โอเคอยู่คิดว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีโครงการหนึ่งเพราะว่าเราบ่ได้เสียหยังเงินเราก็บ่ได้แต่มันยังได้ความรู้
ครับผม
ได้ พันธุ์พืชมาอีกเพิ่นสนับสนุนเต็มที่
ค่ะ
คืออยู่กับเราว่าเราสิดูแลได้ส่ำใด แม่น ดินเราบ่ดีเราก็ปรับปรุงได้
ปรับปรุงได้
แม่น เราก็เฮ็ดไปเรื่อย ผลผลิตที่ได้มา เราบ่ขายเราก็ได้เอามา ใช้ในครัวเรือน แม่นบ่ต้องไปตลาดบ่ต้องไปซื้ออยากไปตลาดเข้าสวนเจ้าของ
เรือน
ค่ะ
เก็บมาเลยมีหยังเก็บปลูกพริกก็เก็บพริกปลูกเด้อเก็บมะเขือ มันเป็นโครงการที่ดีโครงการหนึ่งครับ
เพิ่นนี่ก็คือจั่งเพิ่นเฮ็ด คือที่เพิ่นว่าไปอบรมมาเนาะเพิ่นบอกว่าในการขุดนี่เพิ่นก็สิปลูกไม้ห้าระดับแม่นบ่ค่ะแปลงเรานี่ก็ปลูกครบหมดเลยเนาะ
แม่นครับผม
ค่ะ
เกือบจะเบิดทั้งสวนเลยนะครับว่ามีอย่างในพื้นที่โคกหนองนาทั้งหมด3 ไร่
3 ไร่ครับ
สามไร่
นะครับจำนวน3ไร่ที่เพิ่นได้เข้าร่วมกับ โครงการโคกหนองนาโมเดลของกรมการพัฒนาชุมชน นะครับบัดนี้ เราได้เบิ่งหลายๆหลายๆอย่างแล้ว นะครับอยากให้ คุณนราวิทย์นะครับฝากถึงพี่ถึงน้องเบิ่งว่า อันเฮาเฮ็ดนี่ นะครับ แรกๆเฮ็ดนี่มีผลกระทบมีเสียงหยังบ่แล้วเฮ็ดแล้วนี่เป็นจั่งใดแหน่แล้วก็ฝากถึงพี่ถึงน้องที่อยากเข้าร่วมโครงการนะครับ ว่า เฮ็ดแล้วมันดีบ่หรือมันบ่ดีจั่งใดนะครับให้เจ้าของแปลงเว้าอันนี้คือเฮาบ่ได้นัดหมายมาเลยนะครับอยากให้เพิ่นเว้าว่ามันเป็นจั่งใดแหน่ให้เว้ากับพี่กับน้องเบิ่งนะครับเชิญครับ
ครับ เริ่มแรกเริ่มที่สมัครนี่ก็คือว่า คิดว่าสิได้อยู่บ่ เพิ่นสิขุดให้อีหลีอยู่บ่ของฟรีมันมีอยู่บ่ก็คิดอยู่ ทีนี้พอได้มาอีหลีก็คือโอเค เราก็เฮ็ดตามที่เพิ่นให้มา ทีนี้พี่น้องเพิ่นผ่านทางไปทางมาเพิ่นก็ว่าอู้บ่เสียดายนาบ่เฮ็ดนาหม้องนี้เป็นต้องหลายศอกบ่เสียดายบ่มาขุดนามูลหมดจักว่าเฮ็ดจั่งใดจักว่าเฮ็ดอิหยังจักว่าปลูกอิหยังเพิ่นก็ว่าเราก็บ่ได้สนใจดอกแล้วแต่เพิ่นสิว่าสิทธิ์ของเพิ่นก็เราก็มาเฮ็ดในส่วนของเราเฮ็ดไปเฮ็ดให้เพิ่นเห็นเฮ็ดให้เห็นว่าเราเฮ็ดได้อีหลีเราก็เฮ็ดได้อีหลี นี่ล่ะตามสภาพที่เห็นนี่ล่ะครับที่พาชมไปว่าเราเฮ็ดได้อีหลีบ่เพราะว่าเป็นโครงการที่ดีโครงการหนึ่งเฮ็ดเพื่อที่จะจุนเจือภายในครอบครัวเจ้าของได้หรือว่าเป็นเศรษฐกิจพอเพียงตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9 ที่เพิ่นให้ไว้ที่เพิ่นสอนไว้สอนเราไว้เหมือนกับที่แกสอนว่าให้คันเบ็ดดีกว่าให้ปลาสำหรับเขาเพื่อที่จะให้เขาไปหากินได้
ครับผม ครับ
แม่นบ่ครับ
แม่นครับผม
แม่นค่ะ
โอเค
ครับบัดนี้ก็พี่น้องนะครับ
โอเคเนาะ
ฝากพี่ฝากน้องนะครับ ว่าให้ติดตามรับฟัง ติดตามรับชมนะครับให้เบิ่งว่ามันเป็นจังไดแน่ตามที่เพิ่นบอกมามันแม่นอีหลีบ่นะครับ พี่น้องอย่าเพิ่งเชื่อให้พี่น้องได้ลองเองเจ้าของ
แม่น
นะครับบัดนี้มาถึงช่วงสุดท้ายจากพี่จากน้องเรานะครับ
ค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ